สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้ตัวผู้กำกับมาคุยกับเราเลยนะคะผู้กำกับได้ชิมโกก๊อบหรือยังคะ
ชิมแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างคะตอบสั้นจัง
ชิมแล้วครับอร่อยมากชอบผมชอบกินขนมกรอบๆอยู่แล้วแต่
อ๋อ ค่ะชอบรสไหนมากกว่ากันคะ
ผมชอบทั้งสองรสแต่ว่าผมรู้สึกว่าเวลากินพวก ที่คือเวลากินงานเยอะถ้ามันไม่ได้กินเนื้อสัตว์ผมจะเป็นเวียนหัว
อ๋อ
ใช่เพราะถ้าเกิดกินขนมอะถ้าเกิดมันมีพวกเนื้อสัตว์ผสมมีโปรตีนเนี่ยผมก็จะดี
ใช่ค่ะเพราะว่าอันเนี้ยโกก๊อบเราเนี่ยทำจากเนื้อปลามากถึง 80%
โอ้เยี่ยมครับ
ก็เวลาผู้กำกับคิดงานไม่ออกนะคะก็รีบโกก๊อบค่ะ
ดี
นะหวังว่าเราจะได้ไปด้วยกันแล้วพูดถึงหนังนิดนึงค่ะในเรื่องของเกมซ่อนโกงเนี่ย
นะ
จะเชื่อมโยงกับโกก๊อบขนมเราได้ในยังไงได้บ้างคะตามไอเดียผู้กำกับตามแบบว่าครีเอทีฟเลย
ถ้าตามไอเดียเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องของนักมวย ใช่ไหม
ค่ะ
บางทีเขาก็คือนักมวยเนี่ย เขาจะเขาเรียกอะไรนะ คุมน้ำหนัก
อ๋อ คุมน้ำหนัก
ใช่คราวนี้แต่ความคุมน้ำหนักเนี่ยมันทุกวันเนี่ยบางทีมันก็เขาเรียกอะไรมีหลุดบ้างถ้าเกิดจะหลุดบางทีก็หลุดไปที่ขนมที่มัน
อ๋อ
เป็นโปรตีนมันก็ผมก็มองว่ามันก็ไม่หลุดไปเยอะ
โปรตีนอ๋อ โอ้
ถูก
ไอเดียเด็ดสมกับเป็นผู้กำกับของเราเลยนะคะเกมซ่อนโกงยังไงฝากช่วยติดตามด้วยนะคะโครงการดีๆจากสปทค่ะก็ช่วยสนับสนุน หนังดีๆจากผู้กำกับดีๆชาวไทยเรานะคะสวัสดีค่ะ
โกก๊อบโปรโมชั่น 9 เดือน 9 มาแล้วจ้า ซื้อโกก๊อบ6ถุง แถมฟรี 1 ถุง ปกติ 245 บาท จ่ายเพียง 200 บาท คละรสชาติได้นะคะ โปรโมชั่นเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 12 กันยายน 2566 จัดส่งฟรีทุกออเดอร์ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดหัวใจ แสดงความคิดเห็น รีโพสต์คลิป และกดติดตามเป็นกำลังใจให้โกก๊อบด้วยนะคะ